สวัสดีครับดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูเครื่องสับหญ้าตระกูล C ตระกูล C ทั้งหมดจะมี 3 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น C17 C26 C30 C17 จะมีใบมีดให้เลือกนะครับจะเป็นใบมีดเรียงตรงมี 4 ใบมีด 6 ใบมีด 8 ใบมีด 9 ใบมีด ส่วน C26 ก็เช่นเดียวกันนะครับใบมีดเรียงตรงมี 4 มี 6 มี 8 มี 9 ส่วน C30 เป็นสลับฟันปลา 6 ใบมีดสลับฟันปลา 8 ใบมีดสลับฟันปลา ส่วนกำลังมอเตอร์ถ้าเป็น C17 มอเตอร์เริ่มต้น 2 แรงม้า 2 แรงครึ่ง 3 แรง 4 แรง ส่วน C26 มอเตอร์ที่เลือกใช้นะครับจะมีให้เลือก 2 รุ่น 3 แรง 4 แรง ส่วน C30 ก็เช่นเดียวกันนะครับมี 3 แรงกับ 4 แรง ทั้ง 3 รุ่นนะครับเราได้ดีไซน์ช่องหญ้าออกนะฮะปากทางหญ้าออกตรงนี้ใหม่ เป็นรุ่นเก่านะครับตรงนี้ จะเป็นตัว ที่เมจิก mark ไว้นะครับ จะโค้ง แล้วค่อยเชิดขึ้น จะทำให้หญ้าอุดตันง่ายถ้าเป็นหญ้าหน้าฝนหญ้ามีความชื้นหรือว่าเปียกนะครับก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็จะชอบติดตรงนี้ ส่วนตัวใหม่ของเราครับดีไซน์ใหม่จะเป็นตัวนี้จะเป็นทรงคูเป้ลาดเอียงลงนะครับ เส้นสายตรงนี้นะครับที่เราขีด mark เมจิกไว้ก็จะลาดเอียงลง เพื่อระบายหญ้าได้ดีไม่ให้หญ้าอุดตันตรงที่ปากนะครับแล้วก็ ช่องปากทางออกครับกว้างขึ้น ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับนี่ฮะ แคบแล้วก็เชิดขึ้น หน้าฝนนะครับมันก็ชอบติดตรงนี้ ตรงนี้หมดปัญหาไปได้เลยนะครับ ทั้ง 3 รุ่นก็สามารถสับสั้นสับยาวได้นะฮะก็จะมีเกียร์ตรงนี้ปรับความละเอียด เปิดออกมานะครับก็จะเห็นใบมีดตัวที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องจะเป็นขนาด4ใบมีดนี่ฮะ ดูเนื้อใบมีดนะครับ จะมีความคมครับเป็นเหล็กเกรดพิเศษเหล็กใบมีดโดยเฉพาะเราจะสังเกตนะครับ ตรงนี้ จะไม่มีรอยไหม้ เพราะใบมีดทั้งหมดนะครับจะใช้เป็นเหล็กเดียวกัน จะไม่เห็นรอยไหม้นะครับถ้าใบมีดไม่มีคุณภาพ มันก็จะเห็นรอยไหม้เพราะว่าเขาจะใช้ความร้อนตรงใบมีดนะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้ไปเกียร์ไปนะครับมันก็จะหมด ใบมีดที่มีคุณภาพก็ต้องมีความหนาแล้วก็เนื้อใบมีดนะครับดูฮะ คมมากนะครับ เนี่ยหนา 4ใบมีด เพลาใหญ่นะครับ ช่องป้อนหลักครับตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่17เซนมีลูกกลิ้งดึงชิ้นงานเข้าห้องสับ ส่วนช่องป้อนรองกว้างอยู่แล้วนะครับ เหล็กโครงสร้างดูนะฮะความหนา อยู่ที่ประมาณ3มิลนะครับเนี่ยทนทาน ส่วน C26 เราติดตั้งใบมีดไปแล้วจะเป็นขนาด8ใบมีดนะครับเรียงตรง ใบมีดก็เกรดพิเศษนะครับดูความคมของใบมีด หน้าป้อนหลักตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่26เซน หน้าป้อนรองก็เป็นบานใหญ่นะครับ ส่วน C30 เปิดออกมานะฮะ ก็จะเห็นใบมีด นี่ครับ6ใบมีดสลับฟันปลา ถ้าเราบังนะครับเอามือบังฝั่งหนึ่งมันจะเห็นแค่3ใบมีดความละเอียด6ใบมีดสลับฟันปลากับ4ใบมีดเรียงตรงนะครับ ตัวนี้จะหยาบกว่า4ใบมีดเรียงตรงแต่ว่าถ้าเป็น8ใบมีดสลับฟันปลา ขนาดชิ้นงานนะครับก็จะเท่ากับ4ใบมีดตรง หน้าป้อนหลักรุ่น C30 ตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่30เซนก็จะมีตัวลูกกลิ้งนะครับดึงชิ้นงานเข้าห้องสับ ส่วนหน้าป้อนรองคือตรงนู้นเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเรายัดหญ้าเข้ามาก็จะถูกบีบโดยหน้าป้อนหลักตรงนี้นะฮะ ดูเนื้อเหล็กนะครับใบมีด ตัวนี้4ใบมีดสลับ C17 ตัวนี้6ใบมีดสลับ C30 ใบมีด C30 กับ C17 ใบมีดชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มแถวเข้ามา ส่วนถัดมานะครับจะเป็นรุ่น C26 ใบมีดเขายาวๆจะมี2คม รุ่นถัดมานะครับจะเป็นรุ่น C17 จะเป็น9ใบมีด ใบมีดมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเราก็ดูเนื้อเหล็กนะฮะนี่ฮะ เราสังเกตเนื้อเหล็กนะครับ จะมีความคมแล้วก็รับคมนะฮะจะเป็นแบบ ออกเส้นๆมันจะไม่มีรอยไหม้นะครับถ้าใบมีดไม่มีคุณภาพเราสังเกตง่ายๆนะครับมันก็จะมีรอยไหม้ใบมีดก็จะออกดำๆเพราะว่าเขาใช้ความร้อนเพื่อจะให้ชุบแข็งแต่จริงแล้วชุบเฉพาะตรงนี้ไม่ได้ ใบมีดจริงๆมันต้องแข็งไปทั้งหมดเพราะว่าเราต้องรับไปเรื่อยๆนะฮะ คือถ้าใบมีดแบบไม่มีคุณภาพอย่างนั้นนะครับก็ใช้ไปแป๊บเดียวก็ไม่มีความคมสึกหรอเร็วแล้วก็ยังใบบางอีกนะฮะดูใบมีดของเราไม่มีรอยไหม้นะครับแข็งไปหมดทุกสัดส่วนนะครับนี่ฮะ สังเกตได้นะครับ เราได้จำหน่ายมา 8-9 ปีแล้ว ที่ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับใบมีดความคงทนนะครับ จากประสบการณ์ที่เราขายออกไปแล้วก็ feedback กลับคืนมาเรื่องคุณภาพของใบมีด ข้อมูลนี้จากลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่เอาไปใช้งานอายุการใช้งานใบมีดนะครับ ที่ลูกค้าซื้อของเราไปแล้ว ใช้สับทุกวัน ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีนะครับกว่าจะลับหรือขยับที ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับ เพราะใบมีดตัวนี้ ถ้าสับไป 4 ปี 5 ปีเนี่ยเราก็สามารถลับคมแล้วก็ สไลด์ได้เข้าเรื่อยๆครับนี่ตรงสไลด์ ถ้าหมดจริงๆ มากับทางพลิกอีกด้านหนึ่งถ้าตัวนี้นะครับใช้ไป 5 ปี กลับมาอีกฝั่งหนึ่งอีก 5 ปีก็เป็น 10 ปีนะครับนั่นคือความคงทนของใบมีด แต่ว่าถ้าใบมีดไม่มีคุณภาพแป๊บเดียวเราก็เปลี่ยนใบมีดแล้ว แล้วก็สับไม่เข้าบ้าง ใบยาวบ้าง เป็นเสี้ยนบ้าง ส่วนอายุการใช้งานใบมีด เรากล้าการันตีได้เลยว่าอายุการใช้งาน 5 ปีขึ้นไป ลูกค้ามั่นใจเรื่องคุณภาพนะครับ วางใจเราได้ ส่วนเรื่องอะไหล่หลังการขาย เราก็จะมีอะไหล่ทุกชิ้น คอยไว้บริการตลอดอายุการใช้งาน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 085 04 ตัว 641 หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 099 080 8085 ส่วน Facebook นะครับ เข้าไปดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้ ที่ร้านดูดีการเกษตร เว็บไซต์ เข้าไปดูสเปคต่างๆนะครับ เข้าไปที่ kslgr.com ส่วนคลิปนี้นะครับ จบแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ